Lazada 12 12 เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปี จัดเต็มกับ Last Flash Sale ลดสูงสุด 90%ปังสิ้นปีกับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
12-14 ธันวาคมนี้
ปล่อยใจไปช็อปเลย
ครอบครัวคือพื้นที่ลองและเรียนรู้ ที่ลองใหม่ได้เสมอ ดื่มแล้วลองเรียนรู้ไปกับโอวัลตินที่มีโอเมก้า 369 และสารอาหารอื่นรวม 18 ชนิด
เนี่ยค่ะแม่วิธีกางเต็นท์
โอวัลติน
ใหม่เกอร์ลาบอสพร้อมดื่ม จากบริษัท Power Shot ผสาน 3 คอลลาเจน คอลลาเจนเปปไทด์ไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติ และอื่น ๆ รวม 20 ชนิด ลดอย่างแรง 15 บาท ที่7-Eleven ถึง 7 ธันวาคมนี้
Lazada 12 12 เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปี จัดเต็มกับ Last Flash Sale ลดสูงสุด 90%ปังสิ้นปีกับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
12-14 ธันวาคมนี้
ปล่อยใจไปช็อปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าววันศุกร์ครับ ผมจัดกีมาการจระไพริน1สัปดาห์เรากลับมาเจอกันหนึ่งในเมืองใหญ่และเมืองท่องเที่ยวครับ ได้เวลาพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ ช่วงหน้ากลับมาเรากลับมาว่ากันเกี่ยวกับข่าวอื่นๆ สักครู่ครับ
ช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซี บิ๊กซี Happy Price Pro น้ำดื่ม เพียงแพ็คละ 36 บาท Rich Excel Liquid เหลือเพียง 119 บาท สมาชิก Big Point ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที 200 บาท ถึง 5 ธันวาคมนี้ที่บิ๊กซี
ยิ่งทำผมยิ่งช็อต ยิ่งทำผมยิ่งเสีย ไม่เห็นเงาสวยเหมือนที่ร้านเลย ลองครีมนวดมาหลายสูตรแล้ว จนย่าเจอนี่ ใหม่แพนทีนครีมนวดดุจเคลือบแก้ว ช่วยซึมซาบล้ำลึกด้วยคอลลาเจนและโปรวิตามิน 2 เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมช็อตเสีย 3 เท่า ให้ผมดู shine ขึ้น เงางามมีน้ำหนัก จากผมช็อตให้ดู shine
ใช้แพนทีน
นิยามใหม่ของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผง ใส่ใจต่อโลกเต็มที่
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองวาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 10 เท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลน์ใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง 10 เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่าซันไลน์สูตรใหม่
เมื่อมีอาการปวด ปวดไหล่ ปวดไหล่ใช้ m l โยโกโยโก Heat Patch Go ให้ความร้อน 50 องศา ให้ความร้อนบรรเทาอาการปวดต้นคอและไหล่
สบายจัง
บรรเทาอาการปวดด้วยความร้อน m l โยโกโยโก Heat Patch Go
ติดหลังคาโซล่ากับ SCG ดูแลทุกขั้นตอนแบบ One Stop Service ให้คุณมากกว่าความคุ้ม ทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้งานง่าย มั่นใจไม่ต้องเจาะหลังคา รับประกัน 25 ปี SCG Solar Roof Solutions
ความร้อนทำร้ายให้ผมชดเสีย ต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่ เซรั่มอนุภาคเล็ก ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุด ให้ผมชดเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวา สูตรใหม่ไม่มันแล้วนะ ต้องลองโดฟ
เคล็ดลับผิวออร่าเปล่งประกายแบบแอลลี่ซิตราสูตรใหม่ผสานสารสกัดคอลลาเจน100%ให้ผิวดูเด้งอิ่มน้ำวิตซีให้ผิวดูกระจ่างใส พร้อมกันแดด10 เท่าเผยผิวดูใสฉ่ำว้าวเปล่งประกาย ใหม่ซิตรา
ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็มั่นใจกับชุดขาวเจิดจ้า บอกลากลิ่นอับโอโมพลัสช่วยสลายกลิ่นอับ ขาวสว่าง สีสันสดใสตั้งแต่แรกซักโอโมพลัส 20 บาท จำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
น้องอย่างรถพี่เนี่ยได้เท่าไหร่
350,000พี่ เอ้าท่าน มาทำไมคะ
ก็เอามาค้ำไง
ไม่ต้องมีคนค้ำ
เครดิตผมไม่ดีนะ
คุยได้
ขอบใจมาก
โชคดีพี่
เงินติดล้อ เร็ว ง่าย ไม่ต้องค้ำ
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
แป้งชอบเตรียมพร้อม แนนชอบช้อปปิ้ง ตุนชอบเที่ยว ก็มี EV Station Plus ครอบคลุมทุกพื้นที่ ใช้ชีวิตแบบไหนก็สบายใจได้
เสน่ห์ในความเป็นไทยมีคุณค่าและน่าภูมิใจ เช่นเดียวกับกาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง ที่หอมกลิ่นกาแฟแท้จากธรรมชาติ 100%ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกัน 5 ปี
เครื่องใช้ไฟฟ้า TCL ผู้ช่วยอันดับหนึ่งของคุณ
ข่าววันศุกร์ครับคุณผู้ชมครับ กลับมาอยู่กันต่อนะฮะ